สวัสดีวัน HALLOWEEN ทุกท่าน ผมคือ RYU คริสตินเอาเป็นไรนะฮะ และผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยครับ เรื่องมีอยู่ว่า มีเด็กคนหนึ่ง ชื่อแซ่ไม่มีใครรู้จัก เธอเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่จะออกมาในเวลาค่ำคืน เธอนั่งอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำพุ น้อยคนนักที่จะเห็นเธอตัวเป็นๆ หลายคนบอกว่าเธอมีรูปร่างสวยงาม ผมยาวสลวย สีบลอนด์บางคนก็ว่าเธอมีนัยน์ตาสีเหมือนน้ำทะเล แต่กลับไม่มีใครเชื่อที่พวกเขาเล่าเลยแม้แต่คนเดียว เพราะถ้าเป็นผีจริงก็คงไม่รอดกลับมาบอกกันแบบนี้หรอก เด็กหนุ่มคนหนึ่งสงสัยในคำพูดคำกล่าวเหล่านั้น เขาเลยตัดสินใจมานั่งที่บ่อน้ำที่ว่านั่น ในยามค่ำคืน เขามองลงไปในบ่อน้ำลึกลงไปลึกลงไป ทั้งที่ควรจะเป็นแค่บ่อน้ำเล็กๆ แต่มันกลับลึกมาก ลึกลงไปจนตัวเขาเองก็เดาไม่ออกว่ามันลึกแค่ไหน ข้างในนั้นเขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสลวย แต่ทว่าเธอไม่ได้มีผมบลอนด์หรือว่าในตาสีน้ำทะเลแต่อย่างใด เธอกลับไร้ซึ่งดวงตาข้างในนั้น เหมือนกับชายหนุ่มที่มองลงไป ชายหนุ่มไม่ได้หวาดกลัวดวงตาแบบนั้น จนเมื่อ สายตาของทั้งคู่ประสานกัน ชายหนุ่มจมลงไปในน้ำ กึก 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 ด้วยความคาดหวังว่าในนั้นจะมีคนที่ตามหาอยู่ เขากลับพบก็แต่ความว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดเลย ฟุ่ม เขาผุดหัวขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็บ่นกับตัวเองเบาๆ นี่เราคาดหวังอะไรอยู่เนี่ย ชายหนุ่มรู้ได้ในทันทีเลยว่าในน้ำมันไม่มีอะไร เรื่องเล่าที่ทุกคนเล่าต่อกันมา มันอาจจะเป็นแค่การดึงความสนใจให้มาสนใจที่น้ำพุนี้ก็ได้ ชายหนุ่มตัดสินใจเดินออกไป เขารู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องเล่าก็เป็นแค่เรื่องเล่า ไม่มีอยู่จริงหรอก แต่เพราะความปรารถนาหรือว่าอะไรบางอย่าง ทำให้ตอนเวลาที่เขาเดินกลับไป เขากลับเดินชนผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีผมบลอนด์แล้วก็นัยน์ตาเป็นสีน้ำทะเล ทีแรกตอนเดินชนก็ว่าแค่จะขอโทษกัน แต่ด้วยอะไรดลบันดาล ทั้งสองคนนั้นรู้สึกปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินไปด้วยกัน แต่ทว่า ตรงน้ำพุนั่น เหมือนมีใครกำลังแอบมองอยู่
สามารถมาอุดหนุนลายเสื้อของพี่ๆนักพากย์ได้ที่ Cerxle.com นะคะ